สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลุ่มพวกหนูนะคะ ก็จะมา present เกี่ยวกับชุดทดลองการควบคุมมอเตอร์กระแสตรงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนาธิป เหลี่ยมรัตน์ค่ะ รหัสนิสิต033ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายภุชงค์ จันโทศิริครับ รหัสนิสิต048ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนันทาพันเพชรรหัส 232 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิธิพร มีทลาค่ะ รหัสนิสิต040ค่ะ
สวัสดีครับธนภัทร ทรัพย์สวัสดิ์ครับ รหัสนิสิต63258ครับ
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นชุดการทดลองของเรานะคะ ก็จะมี DC motor ค่ะ แล้วก็มีชุดยึดมอเตอร์ แล้วก็จานหมุนนะคะ แล้วก็จะมี terminal ในการต่อสายไฟค่ะ แล้วก็ Arduino Uno ของเรา รวมไปถึง Arduino Photo Shield Mini Prototype Shield นะคะ แล้วก็ Mini Mainboard ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวดู Motor Driver หรือว่าตัว Encoder นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รางถ่านรวมไปถึงถ่านหรือว่าแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นชุดการทดลองของเรานะคะ
ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเช็คเพาของชุดการทดลองของเรานะครับ โดยปกติของมอเตอร์นี้นะครับ ที่มี encoder เนี่ยจะได้เพา ที่1,320 เพานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยการแสดงค่าของเพานะครับ จะแสดงค่าออกมาทาง display นะครับ จะเริ่ม run นะครับ ใช้เวลาสักครู่ครับ ครับ run เรียบร้อยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ชุดการทดลองของเรานะครับ เราก็จะเริ่มจาก0องศานะครับ หมุนไปจนครบ1รอบนะครับ นี่ครับ ค่าเพาที่แสดงออกมานะครับ จะอยู่ในช่วง 1,316 ถึง 1,320 ครับ error อาจเกิดจาก ชุดการทดลองของเราเนี่ย มันเป็นเส้นวงกลมอย่างเงี้ยครับ ข้างในมันเห็นไม่ชัด อาจจะมันตกหล่นได้นิดหน่อยครับ ครับต่อไปนะครับ เราก็จะมาเช็คจำนวนรอบกับ จำนวนรอบ ที่เป็นองศา กับจำนวนรอบที่เป็นรอบ ต่อนาทีนะครับ โดยนี่ก็คือชุด Simulink ที่เราออกแบบนะครับ โดยนะครับ ไอ 25 นี้นะครับ ก็คือกระแสไฟกำลังกระแสไฟที่เราจ่ายเข้านะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 255 เข้าที่ pin ขาที่ 6 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ pin A2 กับ pin B3 ครับ ก็คือ encoder A ที่ขาที่ 2 encoder B ที่ขาที่ 3 โดยชุดการทดลองของเราเนี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นเกณฑ์นะครับ 360 หารด้วย 1,320 ได้ออกมาเป็นองศา ก็คือ 360 องศาเนี่ยไปหารออกมานะครับ เมื่อมอเตอร์หมุนไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นองศานะครับ แล้วก็ส่วนในด้านความเร็วนะครับ ในการออกแบบชุด Simulink เนี่ย เราก็จะออกแบบมาดังนี้นะครับ โดยให้ output ออกมาเนี่ยเป็นรอบต่อนาทีนะครับ โดยความเร็วก็จะแสดงออกมาทางด้าน display นะครับ แล้วก็เรามาเริ่ม run กันเลยครับ run ครั้งแรกก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ครับเนี่ยครับมอเตอร์เริ่ม run แล้วนะครับ โดยจาก Simulink ของเรานะครับ ก็จะเห็น ไอ <coughs> ค่าขององศาเนี่ยที่หมุนไปนะครับ กับค่าของความเร็วนะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยค่อนข้างเสถียรอยู่นะครับ โดยนะครับผมจะ ปกติจะใช้เครื่องมือในการวัดความเร็วรอบนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้ ความเร็วรอบจาก ความเร็วตำแหน่งจาก Simulink กับความเร็วของ Simulink ขออภัยครับ ก็คือ ตำแหน่งของ ไอเนี่ยใน Simulink กับความเร็วของ Simulink เทียบกับที่เราคำนวณมือได้นะครับ โดยวิธีการคำนวณเนี่ย มันจะ อ้างอิงตามมอเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งสมมุติเราตั้งมอเตอร์ของเราเนี่ย เป็น ตั้งไปที่ 25/255 นะครับกำลังกระแสไฟที่จ่ายเนี่ยมันมอเตอร์เราหมุนไป 6 รอบ แล้วก็ไปคูณด้วยเพาทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ค่าออกมา 7,000 สมมุตินะครับ 7,920 ดังนั้นมอเตอร์เนี่ยมันหมุนไม่ได้เต็มรอบนะครับแต่ว่ามันเกินรอบออกไปนะครับ ก็คือสมมติจาก 360 มันเกินไป 115 องศานะครับ เราก็จะมาแปลง 115 องศาเนี่ยเป็นค่าเพานะครับ ก็เมื่อเรารวมค่าเพาออกมาเนี่ยก็จะได้ 8,341.674 นะครับ นี่คือค่าที่เรายกตัวอย่างนะครับ โดยนะครับเราก็จะเอาค่านี้ไปคิดออกมานะครับ เราก็จะได้จำนวนรอบที่ 32.2 นะครับ ซึ่งในจากที่ผมทำเนี่ยมันจะออกมาที่ประมาณ 31.9 นะครับ ซึ่งถือว่า แม่นมากครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟที่ผมทดลองมานะครับ เอ้ยขอ <laughs> จากตารางที่ผมทดลองมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นไอ้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของ Simulink กับตำแหน่งที่คำนวณนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Error ซึ่ง Error ที่คำนวณเนี่ยออกมาได้เนี่ยมันประมาณ 1.9 1ลบ1เอ้ย1.8ลบ2.1 อะไรประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นค่าที่ ยอมรับได้นะครับ ส่วนในด้านของความเร็ว ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับสมมติ Simulink แสดงออกมา 34.2 นะครับ ความเร็วที่เราคำนวณได้ได้ประมาณ 35.2 แล้วก็ทดลองไปไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 10 รอบนะครับ จะเห็นว่า Error เนี่ย มันอยู่ประมาณ 1.2 ลบ 1.0 1.5 หรือ 0.8 ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็น Error ที่ยอมรับได้นะครับ ถือว่า Simulink <coughs> ไอโจทย์ที่บอกว่า วิธีปรับเปรียบเทียบและหาสมการปรับเทียบเซนเซอร์เนี่ยทั้งตำแหน่งและความเร็วเนี่ยถือว่า ค่อนข้างไปในทางที่ ดีเยี่ยมครับ ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาหา transfer function ของ DC motor ของเรานะครับ โดยนะครับผมก็จะตั้ง step เนี่ยค่า final value ไว้ที่ 48 นะครับ ทับ 255 นะครับ ซึ่งเราเลือกค่าที่ 48 นะครับ <coughs> และนี่ก็คือ Simulink ที่เราออกแบบนะครับ ในการหาค่า transfer function นะครับ โดยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น low pass
ฟิลเตอร์
filter นะครับ ซึ่งจะช่วยลด noise ครับ หรือว่าไอ้คลื่นสัญญาณแทรก ของมอเตอร์ของเราเนี่ย ให้มันลดน้อยลงครับ กราฟคงที่มากขึ้น เรามาเริ่ม run กันเลยนะครับ ครับ run เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ามอเตอร์เราเนี่ย เริ่มหมุนนะครับ ตามความเร็วรอบที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ 48 ต่อไปนะครับ เราจะมาหา transfer function นะครับ จาก กราฟของ <coughs> มอเตอร์ speed นะครับ เราก็จะมาดูกราฟนะครับ นี่ครับ จากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับค่าของ K เนี่ย เข้าใกล้ที่มันเริ่มเสถียรนะครับ เริ่มที่เข้าใกล้ประมาณ 30 นะครับ นี่ วิ่งลงวิ่งลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ค่าเนี้ยเป็นค่า K ของ transfer function นะครับ โดยนะครับเราก็จะหาค่า tau นะครับ โดย <coughs> เราจะเอาค่า K constant ของเราเนี่ย ก็คือ 3 ผมเลือกไป 30.25 นะครับ จะเอาไปคูณกับค่า steady state ก็คือ 0.632 นะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาประมาณ 19 นะครับ ซึ่งค่า 19 เนี่ย มันจะอยู่ในช่วง 19 ใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ตรงช่วง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูเวลานะครับ ซึ่ง 19 เนี่ย มันจะอยู่ตรง ประมาณ 1.6 นะครับ ซึ่งเมื่อเราได้ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาหาเวลาเริ่มต้นนะครับ ซึ่งจากกราฟเนี่ย เวลาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1.05 นะครับ เราก็จะเอาค่าสองค่านี้มาในการหาค่า tau นะครับ โดยนะครับ เมื่อเราได้ค่า k ออกมาเนี่ย 30.25 นะครับ เอาไปคูณแล้ว เราก็เอาค่าจากกราฟเนี่ยมาคิดนะครับ โดยค่า tau เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.6 ที่เราดูจากกราฟนะครับ ก็คือเมื่อมันเข้าใกล้ steady state นะครับ ลบด้วย 1.05 ก็คือเวลาเริ่มต้นนะครับ เราจะได้ 0.55 นะครับ ดังนั้นนะครับ transfer function ของเราเนี่ย ก็จะได้เป็นจากสมการนี้นะครับ ก็คือ transfer function เนี่ยมีค่าเท่ากับ k ส่วนด้วย tau คูณ s บวก 1 นะครับ เราก็จะได้เป็น 30.25 ส่วนด้วย 0.55 s บวกด้วย 1 นะครับ รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งก็คือค่าของ transfer function ของมอเตอร์ของเราเองนั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างPID ของการควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ ซึ่งวงจรควบ Simulink ควบคุมมอเตอร์ความเร็วของเราเนี่ย เป็นดังนี้นะครับ เหมือน transfer function ก่อนหน้าเลยนะครับ มี low pass filter นะครับ เพื่อลด noise นะครับ แล้วก็มีค่า KP KI นะครับ ที่เราปรับจูนนะครับ เพื่อให้กราฟของความเร็วเนี่ย เข้าสู่ steady state นะครับ โดยกราฟที่แสดงมาก็เป็นรอบต่อนาทีเหมือนกันนะครับ โดยค่าของ KP KI เนี่ย เราจะได้จากการคำนวณนะครับ เพื่อให้ได้กราฟ <coughs> ที่มีความเสถียรนะครับ โดยค่าของ KP KI เนี่ย เราจะได้มาจาก
โดยค่าของ KPKI นะคะ เราจะได้มาจากการกำหนด TS แล้วก็ TP แล้วก็ MP นะคะ โดยเราจะเลือกกำหนด MP ของเราเนี่ย 5%นะคะ TS ของเราเนี่ยอยู่ที่ 0.61 0.6 วินาทีค่ะ แล้วก็ TP ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 0.45 วินาทีนะคะ โดยพอได้ผลจากการคำนวณมาแล้วเนี่ย KP กับ KI ของเราเนี่ยจะได้ดังนี้ค่ะ คือ KP ของเราเนี่ยจะได้ประมาณอยู่ที่ 0.0018 ค่ะ แล้วก็ KI ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 0.0145 ค่ะ โดยกราฟที่เราได้มาที่เราได้จาก KPKI ที่เราได้ใส่ลงไปเนี่ย หรือว่าที่เราได้จากคำนวณนะคะ กราฟที่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆค่ะ
เราไปรันโปรแกรมนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันค่า KPKI ของเรานะครับ
ค่ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็เครื่องมอเตอร์เราก็จะรันตาม KPI ที่เรากำหนดไปนะคะ
เราก็จะเห็นนะครับว่ามอเตอร์เราเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่มีความเสถียรนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ มี overshoot ที่น้อยมากนะครับ เรามาดูกราฟจาก Simulink กันเลยครับ สักครู่ครับ นี่ครับ จาก Simulink นะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ รันการออกแบบ PID ความเร็วของเราเรียบร้อยเนี่ย จะเห็นว่ากราฟของความเร็วของเราเนี่ยมีความเสถียรนะครับ ซึ่งมี overshoot ที่ค่อนข้าง ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ เพราะว่าทุกการเมื่อมอเตอร์เราสตาร์ทเนี่ย เราก็จะมี overshoot เริ่มต้นอยู่แล้วครับ แล้วแต่ว่าวิธีการของเราเนี่ยก็คือเราต้องทำให้มันมีความเสถียรมากสุดครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ตรงนี้ไม่เป็น overshoot นะครับ ตั้งแต่หลังจากนั้นนะครับก็จะมีความเสถียรไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการออกแบบ PID ของ position นะครับ ก็คือ PID ของตำแหน่งนะครับ โดยครับ Simulink ของเราเนี่ยผมจะออกแบบไปตามนี้นะครับ ก็จะมี driver encoder นะครับ ซึ่งใน driver เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือPWM อันนี้ก็คือตัวขานะครับ <coughs> Digital Output ขา 4 กับขา 5 นะครับ ส่วน encoder เนี่ยก็จะเป็นencoder นะครับก็คือ pin A ขา 2 ครับ pin B ขา 3 แล้วก็หารด้วยค่าของมอเตอร์เรานะครับ ก็คือ 360 หารด้วย 1320 นะครับ <coughs> โดยในการออกแบบ PID กำหนดตำแหน่งเนี่ย เราก็จะเป็นการสุ่ม PID นะครับ ให้ได้ค่าตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติเราตั้งค่าตรงนี้นะครับ ไว้ที่ 90 องศานะครับ มอเตอร์ของเราเนี่ย เมื่อเราสตาร์ทเนี่ย มอเตอร์ของเราก็จะวิ่งจาก 0 ไป 90 องศา หรือว่าจาก 90 องศาไป 180 องศา ตามที่เราตั้งเข็มไว้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งเข็มไว้ที่ 0 องศานะครับ ตามชุดทดลองของเรานะครับ นี่ครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 0 องศานะครับ เมื่อผมกดรันโปรแกรมเนี่ย ถ้า PID ของเราเนี่ยมีความเสถียรเข็มของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่จะหมุนมาอยู่ที่ 90 องศาครับ มาเรามาเริ่มรันโปรแกรมกันเลยครับ ซึ่งค่า PID ของผมเนี่ยที่ผมตั้งไว้เนี่ย ค่า P ก็คือ 1 ค่า I คือ 1 ค่า D คือ 0 นะครับ แล้วก็จำนวนฟิลเตอร์เนี่ย ผมจะตั้งไว้ที่ 100 นะครับ เรามาเริ่มรันโปรแกรมกันเลยครับ โปรแกรมใกล้จะเสร็จแล้วครับ เรามาดูที่มอเตอร์เราดีกว่าครับ ว่ามันจะหมุนไปที่ 90 องศาหรือเปล่านะครับ มี overshoot นะครับ หลังจากนั้นก็จะแกว่งแกว่งไปแกว่งมานะครับ จนเข้า 90 องศานะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ได้ 90 องศาเนี่ย อาจจะเกิดจาก error ซึ่งเกิดจากฐานนะครับ มีความอ่อน หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากชุดทดลองนะครับ ซึ่งตารางของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรง 100% นะครับ เพราะว่า <coughs> มันไม่ใช่ step motor นะครับ ถ้าเป็น step motor มันจะค่อยๆขยับขยับครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น DC motor ธรรมดานะครับทำให้มันเคลื่อนที่ไปพรวดเดียวนะครับ ไม่ได้ไปทีละ step นะครับ ซึ่งค่าของเรานี่ก็จะใกล้ 90 มากๆครับ แกว่งไปแกว่งมาครับ ขอบคุณครับ จบยัง